สวัสดีนะ วันนี้ฉันทำมาอีกแล้วเนี่ย มีคนบอกมาว่าถ้าฉันไปเที่ยวไหนฉันทำเนี่ย ฉันก็มาเมื่อวานนะนี่เกาะนาคาน่ะ อยู่ในจังหวัดภูเก็ตน่ะ ลมพัดจังเลยนะไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย ฉันอยู่บนทะเลเนี่ยตอนนี้ฉันเหยียบน้ำทะเลอยู่ มันไม่จืดหรอกนะบ้าจริงอะไรกันฉันไม่รู้พวกคุณสักหน่อยนะ บ้าจริงเห็นน้ำทะเลไหม เค็มนะเค็มไหมฉันชิมดูดีกว่า บ้าจริงเค็มจัง อีอะไรกันน่ะ นี่นะนี่เกาะนาคาใหญ่นะที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยหันไปดูทางนู้นสิ เห็นหรือเปล่าเนี่ย สวยไหมล่ะแล้วทางนี้เกาะนาคาน้อยไงเกาะนาคาน้อยอันนี้เนี่ยที่ภูริแต่งงานกับแอนไง บ้าจริงไม่ใช่แอนนี่เนี่ย แอนไงแอนทองผสมไงไม่ใช่ บ้าจริงอะไรกันน่ะฉันพูดอะไรออกไปเนี่ย ฉันเบื่อนะวันนี้ฉันอยากจะทำคลิปให้เพื่อนดูเฉยๆฉันไปนั่งก่อนดีกว่ามาเร็วมาเร็วตาม ฉันไม่ได้สบายอะไรมากนะ แต่ก็ไม่ได้สบายอ่ะ ก็ไม่ได้สบายอะไรจริงๆนะ <coughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ฉันอยากมาวันนี้ให้คนรู้เนี่ยก็คือวันนี้ฉันเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ อย่าเข้ามาเกินไปเดี๋ยวเขาเห็นสิวเนี่ย ที่ฉันถ่ายวันนี้นะก็เพราะว่าฉันไม่อยากให้เขาเห็นตอนที่ฉันเล่นน้ำไงฉันเล่นเสร็จแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็อาจจะมีคลิปหน้าอีกเนี่ย เพราะว่าเรากำลังจะกลับและก่อนกลับเราก็อาจจะไปกินอะไรกันก่อนเนี่ย ถ้าคนจะมาเนี่ยฉันขอแนะนำว่าถ้าเกาะนาคาอย่ามาเลย มันลำบากเนี่ยโฮมสเตย์อย่ามาเลยบ้านฉันไม่ได้พาดพิงอะไรเนี่ยแต่ฉันแค่บอกว่าอาหารไม่อร่อยแค่นั้นเองเนี่ย การท่องเที่ยวอะไรก็งั้นๆเนี่ยน้ำก็ขุ่นเนี่ย แต่เช้านี้น้ำใสเนี่ยสงสัยมันไล่ฉันกลับบ้านแล้วเนี่ย ฉันมากับครอบครัวเนี่ยนั่นเด็กนะ เด็กเก็บหอยเนี่ยเห็นเด็กเก็บหอยไหม เห็นเด็กเก็บหอยหรือเปล่าเนี่ยเสื้อฟ้าๆน่ะเด็กเก็บหอยชื่ออะไรนะ อย่ายิ้มสิบ้าจริงฉันขอยืมฟันหน้าไปถางหญ้าหน้าบ้านหน่อยสิคนอะไรกันเนี่ย <laughs> ไว้ชมคลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวก็มีต่ออีกเนี่ยขอบคุณนะที่ติดตามชมขอบคุณค่ะ